ขนาดนี้
ครับ
หรือแม้มีอยู่แล้วนะครับ แต่มันมีเงื่อนไขพิเศษนะครับ คือการได้การช่วงชิงได้มาซึ่งอำนาจรัฐ ของคนที่สูญเสีย และคนที่อยากจะได้อำนาจรัฐกลับคืนมาโดยวิธีการต่างๆ และเมื่อได้อำนาจรัฐแล้วเนี่ยก็นำไปสู่การคดโกงมโหฬารมหาศาลเนี่ยถามว่าเขาจะมารอปณีประนอมกับคุณเพื่อลดความขัดแย้งอย่างนี้เนี่ยมันก็มันก็เอาท่องทฤษฎีไปเท่านั้นแหละ
ครับ ครับ
ถูกไหมครับ
แต่นี้คนที่ทำผิดมันมีมันมีเป้าประสงค์อย่างเด่นชัดว่าฉันผิดฉันจะไม่ต้องรับโทษมันชัดเจนแล้วก็ทำกระบวนการทุกอย่าง
เออ เออ เออ
นอกเกมนอกกติกาเข็นฆ่าคนเอาคนมาเป็นเหยื่อทำหมด
เออเออใช่ ใช่เออ
แต่คนดีก็บอกว่า
เออ
อ้าวแล้วกฎหมาย
อืม
ถึงเวลาที่ให้รัฐจัดการกับคนผิด
อืมอืม
รัฐแทนที่จะจัดการคนผิดมาจัดการคนถูกเงี้ย
อืม
คนถูกก็จะถูกละเมิดสิทธิ์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ย
ใช่ใช่จนกว่าสังคมมันจะเปลี่ยนไง
ครับ ครับ
ใช่ไหมเพราะวันนี้เนี่ยสังคมมันเป็นอย่างนี้ไง
ครับ
สังวันนี้เนี่ยสังคมมันเป็นอย่างนี้
ครับ
คนเผาบ้านเผาเมืองก็เป็นรัฐมนตรี
ครับ
ถูกไหมครับ เอ่อ คนคนที่ เอ่อเมื่อก่อนอยู่กับ รัฐบาลซึ่งเป็นฝ่ายค้านปัจจุบันนี้
ครับ
นะครับวันนี้ก็อะไรทุกอย่างดีหมดนะครับในขณะที่การต่อสู้เมื่อครั้งก่อนเนี่ยมันแยกกันคนละฝ่ายชัดเจน
ครับ ครับ
นะครับ และวันนี้คนที่เอ่อเคยด่านะครับกับผู้มีอำนาจในวันนั้นและวันนี้ก็อยู่เป็นพวกเดียวกันเอง
ครับ
ในสังคมมันเห็นหมดคือมันปอก เขาเรียกอะไรแก้ผ้าร่อนจ้อนกันหมดแล้วเนี่ยนะครับแล้วแล้วก็ยังมีคนจำนวนหนึ่งก็ก็
ครับ
สนุกสนานกับการที่ที่แสดงละครกันแบบเนี้ย
ครับ
นะครับแต่ขณะที่คนส่วนใหญ่หรือคนจำนวนหนึ่งนะครับอาจจะไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็ได้นะครับเฝ้าจับตามองอยู่แล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไรกับสิ่งที่เป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าตัวเองก็ไม่มีอำนาจที่ไปแก้ไขอะไรได้
ครับ
ผมคิดว่านี่เป็นความความอะไรอ่ะเอ่อ เป็น เป็นปรากฏการณ์ที่มันจะต้องเกิดขึ้นในสังคมที่มันมีการเอารัดเอาเปรียบ
ครับ ครับ
ในสังคมที่มันไม่มีความ ในสังคมที่เนี่ยนะแบบสังคมไทยปัจจุบันเนี้ยและสุดท้ายเนี่ยมันจะนำไปสู่การอย่างที่เราวิเคราะห์กันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้และเปลี่ยนแปลงอย่างไรมันก็อาจจะโอเคสุดท้ายมันอาจจะต้องมีการสูญเสียหรือสุดท้ายเอ่อเราก็คงไม่คาดหวังว่าจะเปลี่ยนแปลงกันแบบที่เราที่อาจารย์ได้เลิกพยายามที่จะ
ครับ
พยายามนำเสนอว่าแล้วเฮ้ยเรา
ครับ
เราถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมแล้วทำไมเราไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเป็นธรรมล่ะ
อ่า
อะไรแบบนี้นะครับผมคิดว่า
ครับ
ไม่รู้นะผมคิดว่าวันนี้เออ
คือหลายคนก็บอกว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงอำนาจก่อนอำนาจรัฐต้องเป็นของประชาชนและประชาชนก็มีคำนิยามเหมือนที่ท่านพิเชษฐ์บอกว่าประชาชนก็ถูกแบ่งเป็นสองแล้วเนี่ย
เออ เออ
ประชาชนที่ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายต้องได้รับการคุ้มครองโดยกฎหมาย
อืม อืม
วันนี้ถูกละเมิดอยู่ ประชาชนกลุ่มนี้จะทำยังไง ในเมื่อคนที่กระทำในสิ่งเหล่านี้คือคนที่ใช้อำนาจรัฐ
อืม
ทำลายต่อสถาบันทำลายต่อหลายสิ่งหลายอย่าง คนที่เป็นประชาชนที่ต้องออกมาต่อสู้เนี่ย ทุกวันนี้เหมือนกับว่าต่อสู้แบบไม่มีความหวังใช่ไหมครับ
ครับ
อะไรที่เป็นเครื่องมือของประชาชนตรงนี้ในการ
อืม
ครับ
ที่จะขับเคลื่อนในการที่จะต่อสู้
คือคือคือวันนี้มันมันต้องกลับมาดูว่าถามว่าสันติวิธีเนี่ยที่อ้างกันมาเนี่ยสำหรับประเทศไทยใช้ได้ไหมไม่ได้ครับ
ครับ
เพราะสันติวิธีของไทยเนี่ยที่ที่ใช้ก็คือบอกว่าให้คนที่ถูกรังแกเนี่ยและเหยื่อของสังคมเนี่ยยอมให้คนรังแก
ครับ ครับ
อันนี้ไม่มีทางเป็นไปได้แล้วผมดูสถาบันพระปกเกล้าทำเรื่องนี้มาตลอด
ครับ
ยังไม่เห็นมีเรื่องไหนที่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 ตอบโจทย์ แล้วทำให้สังคมเป็นไปอย่างที่ที่ที่กำหนดได้
ครับ
ทีนี้กลับมาถามว่า วันนี้ถามว่า สังคมไทยเนี่ยมันล้มมาตั้งแต่ปี สี่สิบ
ครับ
พร้อมกับเกาหลี
ครับ
พอเราล้มปุ๊บเนี่ย มันก็เกิดกระบวนการการเมืองที่เป็นแบบแบบรวมกันแล้วก็เอามาแบ่งกันกับนักการเมือง แต่เกาหลีบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ คนที่มีตังค์ทั้งหมดเขาเอาเงินเนี่ยมาให้รัฐบาล
อืม
พัฒนาประเทศแล้ววันนี้เกาหลีเป็นไง พัฒนาแม้กระทั่งตัวกฎหมายบอกว่าให้ นายกเขาประธานาธิบดีทำผิดเนี่ย
อืม
ไปจับไปติดคุกเลย
ครับ
จับกุญแจมือเลย มันต้องพัฒนากฎหมายไปถึงตรงนั้นแต่ถามว่าวันนี้ คนที่มีตังค์เนี่ยยังเกาะนักการเมืองอยู่แต่แต่ระยะหลังๆเนี่ยเริ่มแสดงภาพชัดๆแล้วว่าหลายคนเนี่ยพร้อมที่จะออกมาถ้าวันนั้นออกมาเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่ากระบวนการขับเคลื่อนเนี่ยภาคประชาชนมันจะมีน้ำหนักขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วก็ถามว่าถึงว่าถึงวันนั้นมันต้องสูญเสียแน่นอนครับต้องสูญเสียไม่มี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 การพัฒนาที่ใดนะครับใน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 โลกมนุษย์เนี่ยที่ยังมีความเห็นแก่ตัวเนี่ย ไม่สูญเสีย
ครับ
นะครับเราได้แต่ภาวนาว่า สังคมไทยจะดีถ้านักการเมืองมีฮิริโอตปะคือละอายและเกรงกลัวต่อบาป
ครับ
ถ้าวันนี้บางคนเนี่ย ที่บ้านเนี่ยเก็บเก็บไวน์ขวดละสองแสนนะฮะ ประมาณสองล้านบาท
อืม
อยากจะกินเดี๋ยวกดมาให้กินได้
อืม
แต่ก็คงผมผมเชื่อว่าจำนวนที่เก็บไว้น่ะแกตายก่อนกินหมดฮะ
ครับ ในนักการเมืองไทยวันนี้คงไม่เข้าใจในเรื่องของฮิริโอตปะ ไม่เข้าใจในเรื่องของ
ครับความละอายและเกรงกลัวต่อบาปละอายไงฮะไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องบาปนะละอายที่จะทำทำสิ่งที่ผิด
ครับ ครับ ครับ
ละอายที่จะเอาผลประโยชน์ของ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 ชาติเนี่ยไปใช้เป็นส่วนตัว ถ้าถ้าทำได้แค่นี้นะฮะจบ
ครับ
ไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรมากไม่ต้องบวชนะฮะ
ครับแต่ว่า
นักการเมืองผมขอแค่นี้
ครับ
ส่วนประชาชนเนี่ยบอกว่า คุณได้ไปเยอะแล้วเนี่ยคุณคืนไม่ให้รัฐบาลบ้างไม่ต้องไปถึงขนาดเอาเงินบริจาคนะเสียภาษีให้ตรงไปตรงมาจบ
ครับ
แล้วสังคมไปได้ฮะสังคมไปได้
คือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ว่านี้แต่ว่าณวันนี้ในประเด็นของพรรค
ครับ ครับ
พรรคการเมืองนักการเมืองเหมือนกับบอกว่านักการเมืองต้องเลิกขี้โลภ เขาคงไม่ทำ ก็เลยต้องถามท่านเป็นคำถามสุดท้ายก่อนจะเปิดสายว่า
ต้องให้มันตกงานครับ
<laughs> ว่าการที่พยายามจะแก้ไขรัฐธรรมนูญคราวนี้เนี่ย ถ้าประเมินจากประสบการณ์คิดว่าทำสำเร็จไหมครับ ประเมินจากประสบการณ์ท่านที่อยู่ใน้
โอ
สภา
มันครั้งนี้มันไม่ไม่มันไม่เหมือนกับประสบการณ์ทุกครั้งอะมันคนละเรื่องเลย
ไม่หมูนะ ไม่หมู
ครับ
นะครับ
อย่า
เอ่อมันเป็นเรื่องของการนำมาสู่ความขัดแย้งผมมองอย่างนั้นแต่ว่าสุดท้ายมันจะลงเอยอย่างไรเนี่ยก็ไม่อาจจะประเมินได้
ครับ
นำไปสู่ความขัดแย้งแน่นอนนะ เรื่องนี้เข้าสภาเมื่อไหร่นะครับมีปัญหาเมื่อนั้น
ครับ
จะมีปัญหาเป็นปัญหามากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนี่ยนะในสภาก็มีปัญหา
ครับ
นะครับนอกสภาก็มีปัญหา ในสภาก็มีปัญหาอย่างรุนแรงนอกปัญหานอกสภาก็รุนแรง นะครับมันจะได้ไม่ได้ไม่รู้
ครับ
ฮะ
งั้นผลณวันนี้ถ้าประเมินได้ก็คือ
ผม
ท่านเห็นว่ายังไงครับ
ผมผมว่าผมว่าจริงๆแล้วมันมีการหักดิบก่อน
ครับ
ยังไม่ทันได้คลอดหรอกครับรัฐธรรมนูญชุดฉบับนี้
อืม
มันมีอายุแค่นี้นะครับห้าปี
ครับ
แค่นั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นนำมาซึ่งความขัดแย้งแต่เพียงแต่ว่าผลหลังจากนั้น
ครับผมครับ ครับ
ก็ต้องติดตามตอนต่อไป
อืม เออใช่ใช่ใช่
ครับ ก็ท่านเห็นว่ายังไงนะครับในช่วงหน้าท่านแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันอังคารกับสาระการเมืองสองท่านนะครับท่านพิเชษฐ์และท่านวรินทร์เทียมจรัสนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของท่านผู้ชมที่จะแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการประมาณสิบนาทีนะครับที่ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม ถึง สามสี่ นะครับเมื่อ ทักษิณเดินเกมลุก ประชาชนจะทำอย่างไรนะครับสวัสดีครับสายแรกครับ
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสามท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมก็เห็นด้วยกับท่านพิเชษนะฮะที่ว่าคงจะพูดว่าประชาชนกับรัฐบาลมันหักล้างกันไม่ได้แล้วเพราะประชาชนถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย
ครับ ครับ
อืม
อันนี้อีกฝ่ายหนึ่งผมก็คิดว่ามันยังก้ำกึ่งที่ว่า ถูกหลอกลวงอ่ะผมผมมองงี้นะเพราะความจงรักภักดียังมีอยู่
ครับ
อันนี้เราจะทำยังไงให้คนที่แบบนักรบหน้าจอไอ้ฝ่ายนั้นน่ะ แต่ของเราเนี่ยชัดชัดเจนแล้ว อันนี้เรารอรอพญาพิชัยดาบหักนั่นเองอ่ะถ้าประชาชนฝั่งเราเนี่ยนะ
อ่ารอผู้นำ ครับ
อันนี้ผมผมมีความมั่นใจอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ท่านมหาคันธีท่านก็ไม่ได้รบแบบสงบปราศจากหรือนั่งนิ่งเฉยนะตามที่ทราบมาเนี่ยท่านทำทุกอย่างนะ
ครับ
แม้แต่อุจจาระไม่เป็นที่แม้แต่ทิ้งขยะในเมืองแม้แต่ทำอะไรแล้วแต่จนอังกฤษสายสายหัวนะ
ครับ
ผมคิดว่าถึงเวลานะที่ที่ที่คนไทยเนี่ยเราก็ไม่ชอบความรุนแรงและแตกหักอะผมคิดว่ามันมีทางเดียวแบบประวัติศาสตร์อะตำรวจยิงทหารทหารยิงตำรวจเนี่ย
ครับ
มันต้องแตกหักอย่างนั้นผมว่านะผมไม่ได้ไปอยากให้เกิดนะ เพราะจริงๆถ้าถ้าประชาชนจะเกิดเนี่ยประชาชนต้องมีผู้นำอันนี้ผู้นำของเราเนี่ยต้องเป็นพญาพิชัยดาบหักเท่านั้นนะ
ครับ
ฝ่ายนั้นเราก็ต้องแยกให้ออกว่าถูกหลอกไปหรือเปล่ามีอะไรให้ชัดเจนเลยผมว่ามีอะไรก็ต้องทำกันผมว่ามันเป็นประวัติศาสตร์อยู่แล้วประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ผมมีความเห็นเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับครับ ก็ถือว่าคำว่าสันติหรือการต่อสู้แม้จะต้องการสันติแต่แต่ก็ต้องทำหน้าที่ด้วย มันจะมันจะเหมือนกับกรณีที่ประชาชนต้องรวมกันทำหน้าที่จนสังคมเกิดสำนึกใช่ไหมครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านทั้งสามครับ
สวัสดีครับ
คุณชัยโคราชครับเชิญครับ
อ๋อขอบคุณมากครับที่จำเสียงได้เนาะ
ครับ
ครับเออโทษนะตะกี้ท่านใช่ใช่ท่านพิเชษไหมครับ
ใช่ครับท่านพิเชษฐ์ครับ
อ๋อครับสวัสดีครับท่านพิเชษครับผมชัย
ครับผม
ครับ
นะครับ
สวัสดีใช่
ครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
ครับ
เหนื่อยไหมครับกับการต่อสู้กับพวกรัฐบาลเฮงซวยแบบนี้แหละครับ
<laughs>
นะ
ครับ
เออ
ทุกวันนี้พ่อแม่พี่น้องครับแต่ละคนทั่วประเทศนะฮะที่ออกมาต้องมาทนทุกข์ทรมานกับไอ้รัฐบาลโกหกตอแหลอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ เพราะชาติบ้านเมืองเราตอนนี้มันลำบาก พ่อแม่พี่น้องก็ดูเอาสิครับตอนนี้นะฮะเอ่อ ตอนนี้นะที่ทางใต้นี่รู้สึกวันนี้เขาเริ่มจะก่อม็อบกันแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เขาปลูกปาล์มปลูกอะไรมาเนี่ยราคามันไม่ได้เลยมันเป็นไม่ได้ไงราคาปาล์มเหลือแค่สองบาทสลึง สองบาทห้าสิบนะยางพารา สินค้าทุกชนิดขึ้นราคาน้ำมันก็นะไม่มีการลงเลย
ครับ
ปากท้องประชาชนรัฐบาลก็ไม่เคยสนใจเลย ตอนนี้สนใจอย่างเดียวแต่ว่าอยากจะจัดมวยให้พี่ชายได้ได้ออกรายการโทรทัศน์เท่านั้นน่ะ
<laughs> ครับ
เนี่ยมันน่าโมโหไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วดูแต่ละอย่างเนี่ยมันเอาเอาแต่ภาษีของประชาชนเราเนี่ยนะ เอาแต่ภาษีของประชาชนเราเนี่ยมาทำแล้วก็มาเหยียบย่ำหัวใจประชาชนอีกทีนึงเนี่ยมันน่าเจ็บใจ ผมอยากจะถามนะครับว่า เอ็น บี ที เนี่ยมันเป็นของรัฐบาลเองเลยหรือว่าเป็นของประชาชนครับ ใช่ไหมฮะ
ทราบทราบอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ครับ
อ่าใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องแล้วดูว่ามีการอย่างนี้มีมีการเตรียมกันอย่างนี้มาเนี่ยแล้วก็ให้พี่ชายมาไปอ่านสคริปต์เนี่ยเป็นครึ่งชั่วโมงอย่างนี้เนี่ยแต่จัดมวยประเทศไหน
ครับ
ประเทศเขาไอ ฮ่องกงอย่างนี้เหรอแล้วคุณให้เขาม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 ายืนพูดแบบนี้พูดเกี่ยวกับเรื่องบ้านเมืองที่ไหนเขามีครับจัดมวยอย่างนี้มีที่ไหนฮะเขามีแต่เออพ่อแม่พี่น้องตอนนี้นะครับมวยคู่นี้นะระหว่างฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินประกาศอย่างนั้นไปสิแล้วก็จบลงลงเวทีไปซะไม่ใช่คุณมาพูดบอกว่าเสียอ้ายใส่ร้ายคุณอย่างนั้นอย่างนี้ คุณโดนอุกสาร รัฐบาลไทยรังแกคุณอย่างนี้อย่างนี้มันไม่ใช่รายการจัดมวยแล้ว แล้วยิ่งมาดู น้องสาวก็ยิ่งจะตอแหลไม่รู้เรื่องนะฮะสันทนีนาคพงศ์ก็บอกว่าไม่ไม่รู้เรื่อง
ครับ
ไอ้พวกนี้มันมันเขาเรียกอย่างที่วันนี้ที่เขาบอกฮะว่าเออมันโกหกจนเขาเรียกว่าอะไรนะ เออโกหกจนเรียกว่ามดลูกลงตับเลยแล้ว นะฮะมันมันไม่ได้นะเพราะแม่พี่น้องมันมันเห็นอย่างนี้แล้วมันน่าน่าเบื่อนะทุเรศ
ครับ
ผมอยากยังบอกตรงๆนะผมมีอยากจะแสดงความคิดเห็นว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยกันแอนตี้นะฮะ ช่วยกันแอนตี้แล้วก็พยายามที่จะไม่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 จ่ายภาษีได้ไหมครับ
ก็ต้องเจ๊ต้องยื่นแบบแสดงภาษีครับ
เพราะว่าอย่างนี้แล้วนะฮะมันมันมันประชาชนเสียเงินไปแล้วเนี่ย
แล้วก็เสียดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดจุดห้า
โอ้โหนี่มันลำบากเลยประชาชนเสียไปแล้วเอาเงินไปใช้ประโยชน์ให้กับประชาชนได้เห็นเรา
ถ้าไม่ยื่น ครับ
ครับ
ไม่เสียดายเงินหรอกแต่คุณเอาเงินภาษีของเราไปเนี่ยแล้วคุณไปทำแบบนี้เนี่ยนะผมบอกตรงว่าทุกวันนี้กินกินไม่ได้นอนไม่หลับจริงๆนะปล่อยให้เขาตอแหลอยู่ทุกวี่ทุกวันทุกวี่ทุกวันอยู่อย่างนี้เรื่อยๆมันไม่ไหวหรอกนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้สายต่อไปแล้วกันนะฮะ
ครับขอบคุณมากครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็คือจะต้องตั้งโจทย์ให้ถูกประชาชนต้องตั้งโจทย์ให้ถูก
ครับ
ว่าการดำเนินการที่นี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอำนาจรัฐที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
และจะไปขอให้รัฐบาลจัดการทักษิณเป็นเรื่องเพ้อมากกว่าที่จะเป็นจริงครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ ครับ
เผอิญเมื่อกี้ตั้งใจฟังคุณชัยพูดนะคะ
ครับ
เขาท่านก็ลงท้ายมาตรงกับ สิ่งที่ดิฉันคิดอยู่ เพราะครั้งหนึ่งไอ้สัตว์นรกที่อยู่ดูไบมันเคยพูดว่า มันพูดเมื่อตอนที่ท่านจำลองขอร้องให้มันจ่ายภาษีสองพันกว่าล้าน มันบอกว่ามันไม่จ่ายเพราะภาษีที่มันจ่ายเนี่ย คิดแล้วเท่ากับภาษีภาษีทั้งคนคนทั้งประเทศเนี่ยจ่าย แสดงว่าไอ้สัตว์นรกตัวนี้มันต้องมีกิจการหรือมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังมีรายได้ที่อยู่เบื้องหลัง นะคะแต่อยู่ในนามของนอมินี หรือในนามของตัวแทนมันมันถึงกล่าวได้เต็มปากเต็มคำว่าภาษีที่มันจ่ายให้กับประเทศเนี่ยเท่ากับ ประชาชนทั้งประเทศไทยเนี่ยจะจ่าย ฉะนั้นต่อไปนี้นะคะดิฉันคิดเหมือนคุณชัยว่าเราหยุดจ่ายภาษีนะคะหยุดจ่ายภาษีสักสองหรือสามปีนะคะอย่างพวกเราเนี่ยเสียภาษีกันคนละเดือนหนึ่ง ก็หลายพันบาทอยู่ เรายอมเสียดอกเบี้ยค่ะเราไม่เบี้ยวนะคะต่อไปเมื่อบ้านเมืองสงบสุขแล้วเราจะจ่ายคืนภาษีให้ทุกบาททุกสตางค์เพื่อให้ภาษีของเราเนี่ยไปตกอยู่กับคนดีที่เขาจะมาทนุบำรุงประเทศชาตินะคะ
ครับ ต้องต้องต้อง ครับ ต้องต้องยื่นแบบนะครับ
แล้วก็ทุกวันนี้ให้สัตว์นรกตัวนั้นมันใช้ภาษีของมันที่มันอ้างอะค่ะว่ามันจ่ายภาษีคนเดียวเท่ากับ ประชาชนทั้งชาติเนี่ยจ่ายนะคะแล้วก็รำคาญอีนกแสกมากเลยค่ะมันใช้แต่ระบบคอมมิวนิสต์อบรมนะคะเผลอเป็นหมุนไอ้ช่องอะไรเอเชียอัปเดต
อืม
มันบอกกับประชาชนบอกว่านะคะ ทุกคนต้องมีสิทธิเสมอภาคพ่อแม่พี่น้องที่เป็น สีแดงนะคะไปใช้บ้านอีนกแสกอีธิดาแดงนะคะเพราะเรามีสิทธิเสมอภาคไปเข้าห้องน้ำมันไปเดินบ้านมันไปขอใช้เงินร่วมกับมันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ อืม ครับครับ
ครับ <laughs> เรื่องการยื่นภาษีครับ
ต้องต้องยื่นแบบแสดงภาษีนะครับแล้วก็ไปเสียดอกเบี้ยร้อยละเจ็ด
ครับ